สวัสดีครับวันนี้ จะไปเที่ยวเชียงใหม่นะครับพอดี แวะ เที่ยว ที่แม่ขะจานนะครับบ่อน้ำพุร้อน แม่ขะจานจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็จะมีสองฝั่งเลยนะครับ อีกฝั่งก็จะเป็นน้ำพุร้อนเหมือนกันนะครับผม ใครที่แวะเวียน ผ่านมาทางนี้ทั้งขาไปเชียงใหม่และขากลับนะครับ แวะเที่ยวได้นะครับ ก็จะมีสินค้า ของชำร่วยแล้วก็ของฝากนะครับ ที่ในบริเวณบ่อน้ำพุร้อนนะครับ ที่เป็นบ่อเล็กนะครับผม ความร้อนอยู่ที่ 98 องศานะครับ ถือว่าร้อนมากเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบ่อใหญ่ ฝั่งตรงนั้นนะครับ โอ้เดือดและน่ากลัวมากนะครับ นี่ก็จะเป็น วิวนะครับผม ตอนเช้าๆนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันนะครับ ที่เชียงใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่เชียงใหม่นะครับ ว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะครับผมวันนี้จะพาลูกไปเที่ยวสวนสัตว์นะครับ จบเพียงนี้เท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณครับ